สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel พูดถึงหมอลำเสียงวิหค หมอลำเสียงวิหคเนี่ยเขาก็จะมีศิลปินหน้าใหม่เข้ามาเป็นระยะระยะนะครับแต่ก็ไม่ได้บ่อยมากเนาะนานๆก็จะเห็นศิลปินหน้าใหม่มาทีหนึ่งนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยก็คืออ่าน้องใหม่ ก็คือน้องก้อย หลายคนรู้จักน้องก้อยแล้วเนาะกับ story ที่บอสนกพงศกรเนี่ยเขาได้อัปโหลดลงให้ดูกันนะครับน้องก้อยเสียงวิหคนะ ล่าสุดเนี่ยเขาก็ขึ้นไปร้องบนเวที แต่เสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่น้องก้อยขึ้นไปเนี่ย เป็นไปในทางลบครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าน่าจะเป็นด้วยเวทีแรกของน้องด้วยน้องอาจจะตื่นเต้น แล้วก็ น้องอาจจะประหม่าเล็กน้อยเพราะว่าด้วยความที่ว่าคนเยอะนะแล้วก็มีอาการแบบเสียงสั่นเพราะตื่นเต้นนะครับ ยังไงก็เป็นก้าวแรกของน้องเนี่ย อันนี้เราไม่ว่ากันเราคนไทยนะครับต้องให้โอกาสเด็กคนนี้ ให้โอกาสเยาวชนคนนี้ในการพัฒนาตัวเองในการก้าวกระโดดขึ้นไปเป็นศิลปินที่มีคุณภาพนะครับไม่ใช่ว่าพอเห็นน้องก้อยขึ้นเวทีครั้งแรกก็จะมาดราม่าใส่กันแบบนี้ก็ไม่ถูกต้องเนาะจริงไหม หลายคนเนี่ยชอบน้องมากๆสวยถูกใจนะครับถ้าเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย ก็ต้องเก่งขึ้นทุกคนก็ต้องชื่นชมน้องเป็นธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่ามีหลายกลุ่มที่สนับสนุน น้องก้อยนะครับ ยังไงก็ขอให้สนับสนุนน้องเถอะนะอย่าไปว่ากันเลยนะครับคนถูกใจก็มีคนไม่ถูกใจก็เยอะส่วนคนที่ไม่ถูกใจเนี่ยก็ต้องให้โอกาสน้องหน่อยให้โอกาสพัฒนาตัวเองหน่อยนะครับจริงๆน้องก้อยเนี่ยเป็นเด็กที่น่าให้โอกาสนะ ดูน้องไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่าหน้าตาของน้องพื้นฐานของน้องเบสิกทุกอย่างคือดีอยู่แล้ว น้องอาจจะตื่นเต้นนะครับอาจจะต้องฝึกฝนอีกนิดนึงนะแล้วก็ฝึกฝนการในเรื่องของ performance แล้วก็ความมั่นใจเข้าไป นะครับเราเนี่ยต้องให้โอกาสนะต้องให้น้องเนี่ยไปเรียน acting ไปเรียนเพิ่มเติมแล้วก็มีครูคอยสอนขึ้นเวทีบ่อยๆเดี๋ยวน้องก็จะเก่งเองนะครับเหมือนน้องอาอายอ่ะ แต่น้องอาอายเนี่ยเป็นเด็กเก่งอย่างหนึ่งคือ เขาคือเหมือนกับว่าถูกเกิดมาให้เป็นซูเปอร์สตาร์เลยเราไม่ได้เอามาเปรียบเทียบกันนะแต่ว่าเราจะให้ทุกคนคิดตามนะครับว่าคนเราเนี่ย มันมีความสามารถต่างกันแล้วก็เก่งไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า น้องก้อยเนี่ยมีความสามารถประมาณนี้แล้วก็ได้ขึ้นไปบนเวทีใหญ่ขนาดนี้ก็ถือว่าน้องเนี่ยได้ทำเต็มที่ที่สุดแล้วฉะนั้นเราอย่าไปซ้ำเติมเราต้องให้โอกาสเพราะว่าอะไรที่ ไม่แน่นอนนะครับ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่แน่นอนได้ อะไรที่ไม่เก่งก็อาจจะพัฒนาให้เก่งได้ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะ ถ้าน้องฝึกฝนตัวเองนะครับ แต่น้องก็ต้องฝึกฝนแล้วก็หมั่นทำให้ตัวเองเนี่ยพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าโดนวิพากษ์วิจารณ์มาว่าร้องไม่ดีเต้นไม่เก่งรำไม่สวยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เลยท้อใจเลยไม่ไม่อยากทำอะไรแล้ว อย่างนี้ก็ไม่ไม่โอเคนะ แต่ถ้าน้องเอาคำวิจารณ์ของคนอื่นนะครับ ไปแก้ไขตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองเนี่ย น้องก็จะกลายเป็นคนที่เก่ง แล้วก็เป็นคนที่ฟันฝ่าดราม่าต่างๆ ให้ผ่านมาได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยการเป็นศิลปินเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย ๆเลยนะ เป็นอะไรที่ยากมากๆ เพราะว่าต้องทำให้ทุกคนเนี่ยยอมรับ แล้วก็ทำให้สังคมเนี่ยยอมรับแล้วก็เชื่อถือในความสามารถของเราจริง ๆนะครับนะก็ต้องให้กำลังใจศิลปินคนนี้นะครับ ให้กำลังใจน้องก้อยตลอดไปนะ ให้เป็นนานๆเลยนะครับ แล้วก็ให้น้องเก่งขึ้นเรื่อยๆ ฝึกฝนตัวเองไปเรื่อยๆนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องเสมอนะครับนะน้องยังไม่เคยขึ้นเวทีใหญ่ ตื่นเต้นเป็นบ้าง ครั้งบางคราวก็ให้อภัยกันไปไปว่ากันเนาะยังไงก็ส่งเสริมเสียงวิหคนะครับแล้วก็ส่งเสริมน้องก้อยนางเอกใหม่เสียงวิหคด้วยนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ ให้กำลังใจน้องก้อยเสมอนะ โอเคครับ สวัสดีครับ